ช่วยคนผิดชีวิตเปลี่ยนครับ คือผมได้มีโอกาสไปช่วยรุ่นพี่คนหนึ่งโดยการที่ให้พี่เขายืมเงิน แต่ว่าตอนนี้ตัวผมเองกำลังจะถูกโดนหมายเรียกครับ ผมมีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่ผมเคารพนับถือแล้วก็ไว้ใจมากๆ ติดต่อผมมาให้ช่วยเพื่อนผู้หญิงของเขา ซึ่งตอนนั้นเพื่อนผู้หญิงของเขากำลังตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่ แล้วก็แบบเดือดร้อนมากๆ ซึ่งผมยอมรับว่าตอนนั้นผมใจอ่อนมาก แล้วก็แบบสงสารพี่เขามากๆ ก็เลยเลือกที่จะให้พี่เขายืมเงินไป โดยมีข้อตกลงว่าอีก 1 เดือนพี่เขาจะนำเงินมาใช้คืนพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายเมื่อครบกำหนดชำระครับ ซึ่งระยะเวลาก็ได้ล่วงเลยมาเกินกว่ากำหนด 10 กว่าวันนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมกังวลมากก็เลยทักไปทวงพี่เขาผ่านทางไลน์ จากวันนั้นผ่านมา 6 เดือนนะครับ วันนี้วันที่ 19 มีนา ก็มีผู้หญิงอีกคนนึงพยายามติดต่อผมผ่านทางคนในบริษัท lovepotions ความพีคก็คือเขาแจ้งให้ผมเตรียมตัวไปให้ปากคำกับตำรวจ แล้วก็กล่าวหาว่าผมเป็นจุดเริ่มต้นของคดีนี้ งง แม่ผมเคยสอนว่าก่อนที่จะช่วยใครให้ดูดีๆนะลูก เราอาจจะทำคุณบูชาโทษ ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งเข้าใจคำนี้ได้อย่าง 100% ผมคิดว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ผมพร้อมที่จะให้ข้อมูลตามข้อเท็จจริง พร้อมแสดงหลักฐานเมื่อถึงเวลาครับ ทำดีได้ดีครับ